สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวทิ่มยักษ์ สีแดงเดินเบี้ยคู่ริม สีขาวทำเบี้ยคู่กลางกระดาน สีแดงเดินเบี้ยริมขึ้นไป สีขาวทิ่มเข้ามา สีแดงทิ่มสวน สีแดงดันเบี้ยริม สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีแดงครับผม เดินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาโคนกิน สีแดงกินเบี้ยหน้าเม็ด สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงขึ้นม้าไปจับเม็ด สีขาวจึงเดินม้าครับ กินเม็ดสีแดง สีแดงเอาโคนกิน สีขาวค่อยขยับเม็ดหลบ สีแดงยกเรือ จากนั้นสีแดงครับกินแลกเรือ สีขาวเอาเรือไปกิน สีแดงกินม้า สีขาวใช้โคน สีแดงได้กินเม็ดเพิ่ม สีขาวเดินโคนไล่ สีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาเรือตามไปจับ ฝั่งสีแดงถอยม้าถูก สีขาวตามมาไล่ สีแดงเดินหลบ สีขาวจึงกินเบี้ยบ้าง สีแดงขยับม้า สีขาวจับโคน สีแดงผูก สีขาวลุก สีแดงปิด สีแดงกินโคน สีขาวไล่ม้า สีแดงจึงกลับมาลุก สีขาวขยับขุน สีแดงได้กินเบี้ย สีขาวครับ เดินเอาโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาม้าผูกม้าไล่โคน สีขาวจึงเปลี่ยนไปเดินโคนออกด้านนอก สีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนกินม้า สีแดงกิน สีขาว ขยับขุน สีแดงเอาโคนไล่ สีแดงถอยม้าลงมาผูก สีแดงเดินโคนเพิ่มขึ้นไป สีขาวลุก สีแดงหงาย สีขาวขยับขุนไปมานะครับ ฝั่งสีแดงหาทางเข้าทำเกม สีแดงเอาโคนไล่เรือ เรือขาวอ้อมหลัง สีขาวลุก สีขาวได้กินเบี้ย สีแดงขยับม้า สีขาวใช้ขุนผูกเบี้ย ฝั่งสีแดงพัฒนาโคนเพิ่มขึ้นไป สีขาวครับ รุก สีแดงถอย สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงถอยกินรุก สีขาวหลบ สีแดงเพิ่มการยึดพื้นที่ สีขาวรุก สีแดงรุกด้วยเบี้ยหงาย สีขาวถอย สีแดงเสริมโคน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินม้า สีขาวรุก สีแดงขยับขุน สีขาวจึงใช้เรือกินม้า สีแดงถอยโคนกิน สีขาวขยับขุน สีแดงหงายรุก สีขาวถอย สีแดงปิดช่องทาง สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขึ้นโคน สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว สีแดงปิดเกม ลูกจน